อาคารสภาวิศวกร สถาปัตยกรรมที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน สถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์แห่งวิทยาการทางวิศวกรรมมิใช่การออกแบบเพื่อตอบสนองการใช้งานเท่านั้น แต่ยังต้องแสดงออกถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรม อาคารที่ไม่สามารถคาดเดาเทคนิควิธีได้จากภายนอก แต่จัดสรรพื้นที่ใช้งานภายในให้สัมผัสความสวยงามของโครงสร้าง การประยุกต์เทคโนโลยีในการสื่อสารเข้ากับตัวอาคารที่จะสร้างส่วนร่วมระหว่างอาคารกับชุมชน การพัฒนาที่ดีคือการสร้าง ปรับปรุง และต่อยอด โดยคำนึงถึงความยั่งยืน การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ คือการใช้พลังงานน้อยลง แต่คงไว้ซึ่งประสิทธิภาพเท่าเดิม อาคารสภาวิศวกรแห่งนี้ มีความสง่างาม เป็นอาคารต้นแบบทางวิศวกรรม เป็นอาคารที่รวมแนวความคิด ความรู้ ทักษะ และปณิธานของวิศวกรทุกแขนงมาไว้ด้วยกัน และจะเป็นบ้านที่วิศวกรทุกคนภาคภูมิใจ